สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Lost in Blue นั่นเองสำหรับตัวเกมนี้นะครับ ก็จะเป็นเกมมือถือแนว Survival เอาชีวิตรอด สามารถที่จะเจอผู้เล่นอื่นๆ แล้วก็ปาร์ตี้กันได้ด้วยนะครับ ตอนนี้ตัวเกมจะเปิดให้บริการในส่วนของ store ไทยเรียบร้อย ซึ่งเกมเนี่ยจะมาพร้อมกับภาษาไทยด้วยนั่นเอง ใครที่สนใจเกมแนวเอาชีวิตรอดอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถโหลดได้เลยนะครับ ลิงก์โหลดเนี่ยอยู่ใต้คลิปด้านล่างนั่นเอง เรื่องราวของตัวเกมนี้นะครับ ตามที่เห็นในวิดีโอเลยก็คือตัวเราเนี่ยได้เกิดอุบัติเหตุนะครับจากเครื่องบินตก แล้วก็เราก็ต้องมาเอาชีวิตรอดในเกาะแห่งหนึ่งนั่นเองนะครับโอเค มาเริ่มต้นเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ในส่วนตรงนี้เขาก็จะให้เราทำการเลือกนะครับว่าเราจะเลือกตัวละครผู้ชายหรือว่าตัวละครผู้หญิงนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นตัวละครผู้ชายนะครับ พอมีภาษาไทยแล้วผมรู้สึกว่ามันเล่นง่ายขึ้นเยอะมากนะครับก่อนหน้านี้มันจะเป็นแบบของ store นอกเนาะนะครับ จริงๆมันไม่ใช่เกมใหม่นะ อันนี้แต่ว่ามันมาเปิดบน store ไทยแล้วก็มีภาษาไทยนั่นเองกดยืนยันไป โอเค มาเริ่มต้นครับนี่ฮะ มันก็จะเป็นแบบเรื่องราวของตัวเกมมันจะพาดำเนินไปนะครับ ซึ่ง quest ต่างๆเนี่ยตัวเกมนี้นะครับมันจะแบบว่าให้เราทำตาม quest ไปก่อนนะครับ ส่วนการแบบว่า craft ของหรือว่าทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่าเพิ่งไปทำนะครับทำตามที่ตัวเกมมันให้ทำก่อนนะครับ เพราะว่าบางทีวัตถุดิบเราไม่มีอะไรเงี้ยแล้วเราไปทำก่อน มันจะแบบกลายเป็นไม่ผ่าน quest อะไรเงี้ยนะครับ มาเริ่มต้นกันเลยครับผมไปโอเคเดินไปครับ ชึบเนี่ยมันจะค่อยๆแนะนำครับว่าจะให้เราทำอะไรยังไงบ้างนะครับผมโอเค นี่ครับ นะของก่อนเลยนะครับ แล้วก็เก็บของนะครับ มันก็จะคล้ายๆกับเกมแนว Survival หลายๆเกมอะเนาะนะครับ แต่ผมว่าภาพเกมเกมนี้ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะแล้วก็ทำให้ผมนึกไปถึงเกมเกมหนึ่งที่มันปิดให้บริการไปแล้วชื่อเกมอะไรนะ Durango Durango ใช่ๆนะครับผม นึกถึงเกมนั้นนะครับ จากที่เห็นเกมนี้นะ โอเคมาครับถัดไป ชึบกดใช้อันนี้คือการกินอาหารนะครับผม เรียบร้อย เวลาที่เราทำ quest เนี่ยนะครับ ก็ดูตรงนี้เนาะนะครับ ว่ามันให้เราไปทำอะไรนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเกมเนี่ยจะมีลูกศรชี้บอกอยู่ว่าเราจะต้องไปตรงไหนบ้างนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดลูกศรมันหายปุ๊บเนี่ยแล้วก็กดคลิกตรงนี้อีกทีหนึ่งลูกศรมันก็จะกลับมานะครับผมโอเค นี่เก็บอันนี้ครับ เอาไว้เป็นอาวุธหรือเปล่าวะ น่าจะใช่นะ เฮ้ย เจอซอมบี้ว่ะ มาแล้วครับ เราเจอซอมบี้ นี่ ตอนแรกกำลังจะแบบมีการแบบว่าเรียกนะครับ แต่คือมันไม่ใช่คนแล้วไงนะฮะ ประมาณนั้น โอเค สลัดออกไป นี่แน่ แล้วก็จัดการมัน ตูม ตูม เรียบร้อย โอเค สวยงามครับผม เดี๋ยวผมเอาบรรยากาศแบบคร่าวๆช่วงต้นเกมให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองเล่นไปอีก แล้วเดี๋ยวเข้ามาดูกันนะครับ เฮ้ย โอ้โห เพียบเลยว่ะ นี่มันซอมบี้ล้วนๆเลยนี่ว่ะ <laughs> ก็เป็นเพื่อนที่อยู่บนเครื่องบินก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็กลายมาเป็นซอมบี้หมดเลย นะครับ นี่ ตี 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 โอ้แล้วโดนตีด้วยเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าเราตีแค่ไม่กี่ครั้งมันก็ตายแล้วนะ โอเค เอ้ย เลเวล2แล้วด้วยฮะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเนาะนะครับ นี่ครับ เหมือนจะมีผู้รอดชีวิตอยู่นะครับ มาช่วยเรานั่นเองนะฮะ นี่ไง ก็คือคนนี้นะครับ โอเค กด skip ข้ามไป เรียบร้อย เฮ้ย เก็บของหน่อยไหม ไหนดูซิ มีอะไร เศษผ้า โอเค ไปครับผม แล้วก็มาคุยกับคนนี้ฮะ
Hello.
โอเค
Here.
เป็นเกมที่น่าเล่นอีกเกมนึงเลยนะ สำหรับเกมนี้นะฮะ เพราะว่าคืออย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะครับว่าเกมนี้มันสามารถที่จะแบบออนไลน์เจอกับผู้เล่นคนอื่นๆได้นะครับ โอเคเฮ้ย โอ้ อันนี้มันเลื่อยนี่หว่า จัดไป กำจัดพวกกลายพันธุ์ในแคมป์ครับผม นี่ มาดิ มาดิครับพี่ มาดิครับ นี่เนี่ยมา จัดการมัน มาเลย มาแต่ละตัว นี่แน่ นี่แน่ เรียบร้อย โอเค สวยงาม แล้วก็เก็บ เก็บหน่อยดิ ปึ๊บ โอเค มันให้เรามาตรงนี้นะครับ อ๋อ จัดการมันให้หมดนะฮะ ในแคมป์นะครับ เสื้อสูทขาด เฮ้ย มีเสื้อขาดนี่หว่า เรียบร้อยครับ โอเค มาเจอกับคนนี้ นะ แล้วก็คุยกันเหมือนเดิมนะครับผม บรรยากาศตัวเกมคร่าวๆเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะครับในช่วงต้นนะครับผมก็เดี๋ยวผมขอลองเล่นก่อนแล้วกันนะครับ แล้วค่อยมาดูว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมยังไงมาบ้างนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็ผมลองเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เลเวลจะอยู่ที่เลเวล9นะครับ ซึ่งระบบเนี่ยมันจะปลดล็อกมาก็หลายอันอยู่นะครับ ระบบเนี่ยที่มันปลดล็อกมามันจะอยู่ตรงนี้ครับผมนี่ฮะ มันก็จะมีการ craft item การสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะครับ หรือว่าการพัฒนาอุปกรณ์ แล้วก็จะมีระบบคู่หูด้วย ระบบคู่หูเนี่ยของผมมันยังไม่ปลดล็อกนะครับ แต่เดี๋ยวเล่นไปตาม quest มันก็จะปลดล็อกเองนะครับ แล้วก็จะมีการแบบว่าไปเจอกับผู้เล่นคนอื่นๆด้วยนะครับ เล่นไปตาม quest เรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะพาไปนะครับผมสามารถที่จะไปตรงไปตี้กับคนอื่นเขาได้ด้วยนะครับ ทีนี้ในส่วนของการ craft เนี่ยนะครับ กดเข้ามาดู ไอเทมไหนที่เราสามารถ craft ได้ครับ มันจะมีเครื่องหมายถูกเขียวๆแบบนี้ขึ้นมานะครับ ส่วนอันไหนที่เรายังไม่สามารถ craft ได้นะครับเนี่ยอย่างเช่นค้อนนะครับ เราขาดอุปกรณ์อันไหนอยู่นะครับเนี่ยมันก็จะบอกนะครับ แล้วก็กดติ๊กไปที่อุปกรณ์นั้นๆนะครับ แล้วก็มาดูที่แหล่งไอเทมว่าเราจะไปหาจากไหนได้บ้างนะครับเนี่ยมันก็จะบอกแล้วว่าได้รับจากเขตชายหาดหรือว่าพื้นที่อื่นๆนะครับ ให้เรากดมาอีกทีหนึ่งปุ๊บเข้าไป มันจะมีการบอกเลยนะครับว่าคุณต้องไปตามเครื่องหมายตรงนี้นะครับก็เดินมานะครับแล้วก็มาหานะครับว่าเฮ้ยเศษไม้อยู่ตรงไหนบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นมะพร้าวนะครับ เราสามารถเก็บกินได้นะมะพร้าวแบบกินแทนน้ำได้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของกะลามะพร้าวก็เอาไว้ทำอย่างอื่นได้ด้วยนะ เดี๋ยวนะดูเศษไม้ก่อนอยู่ไหนเอ่ย คือมันจะมีแบบให้เราเก็บอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหินไม่ว่าจะเป็นแบบ ของอื่นๆนะครับผมแล้วแต่พื้นที่นะเนี่ยเศษไม้ก็เก็บไปได้แล้วนะครับ ทีนี้สมมุติผมจะ craft เนาะนะครับนี่ฮะเห็นไหมมันขึ้นเครื่องหมายถูกแล้วนะครับ ถ้าเราจะ craft แล้วก็กด craft ได้เลย craft item ก็จบแล้วแค่นั้นแหละนะครับผมซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะมีการสอนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ มีให้เราแบบว่าสร้างสิ่งปลูกสร้างนะครับเนี่ยก็เข้ามาดูอันไหนที่เราสามารถสร้างได้บ้างนะครับแล้วก็มาดูได้เลยนะครับจากตรงนี้อันนี้เนี่ยระบบอาบน้ำฝักบัวอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะต้องมีแบบแปลนด้วยเนาะนะครับซึ่งเล่นไปเรื่อยครับตัวเกมมันจะพาเราทำเองนะครับผม นะแล้วก็มีการบอกว่าพัฒนาอุปกรณ์นะครับนี่ฮะอุปกรณ์ชิ้นไหนที่เราสามารถพัฒนาได้มันจะมีเครื่องหมาย เนี่ยฮะขึ้นไปแบบนี้ครับผม เป็นการเพิ่มดวงเพิ่มดาวอะไรประมาณนั้นนะครับเนี่ยก็กดอัปเกรดได้เลย ดาวก็จะเพิ่มขึ้นแล้วก็ความสามารถของอุปกรณ์ชิ้นนั้นก็จะเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนั่นเองนะครับ นี่ฮะ มีอันนี้ก็โต๊ะช่างนะครับ เราสามารถที่จะมา craft พวกของอะไรพวกนี้ได้นะครับผมเอาไว้ไปแบบซ่อมแซมอุปกรณ์นะครับเพราะว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยนะครับคือบางทีเนี่ยอย่างเงี้ยมันขึ้นแบบนี้แสดงว่ามันต้องให้เราซ่อมแซมแล้วใช่ปะเราก็กดเข้ามาที่ซ่อมแซมนะครับแล้วก็มาดูว่า จะต้องใช้อะไรซ่อมแซมบ้างอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ซ่อมแซมได้เลยเนี่ยครับอุปกรณ์เราก็จะ มีความทนทานเพิ่มเติมขึ้นมานั่นเองนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะทำการแบบว่าอัปเกรดได้นะอุปกรณ์นะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยอัปเกรดได้นะ ก็เมื่อกี้แหละที่ผมพาดูเนาะอัปดาวอะไรประมาณนั้นนะครับ เนาะประมาณนี้นะหลังจากที่เล่นมาแล้วก็คือน่าสนใจนะสำหรับเกมนี้นะครับผมว่ามันโอเคเลยแหละนะครับผมก็กะว่าจะลองเล่นไปเรื่อยดูนะครับ โอเคเลยอ่ะ นี่แน่จัดไปซอมบี้นะครับส่วน quest นะครับก็เนี่ยดูตรงนี้ครับผมพอกดติ๊กไปนะมันจะมีบอกแล้วครับว่าให้เราไปทำอะไรนะครับแล้วก็ไปตามพื้นที่นั้นๆนะครับแล้วก็ทำตามที่ตัวเกมมัน บอกมาแค่นั้นเองนะครับส่วนแผนที่นะครับตรงนี้กดขยายมาได้นะครับคือเราสามารถที่จะ warp ไปยังพื้นที่ต่างๆได้เนี่ยอย่างเช่นอย่างนี้ครับ มาเลยครับเนี่ยเราก็สามารถ warp ไปได้แต่ว่าตอนนี้กระเป๋าผมเต็มมันก็จะต้องบอกว่าให้เราเอาของมาเก็บ ในคลังก่อนอะไรอย่างนี้นะครับถึงจะสามารถ warp ไปได้นะครับแต่คือโดยสรุปคือเราสามารถ warp ไปยังพื้นที่นั้นๆเพิ่มเติมได้นะครับเนี่ยคือพื้นที่มันค่อนข้างกว้างใหญ่มากนะครับสำหรับเกมนี้แล้วก็เนี่ยกดเข้ามาดูตรงเขตนะครับอันนี้ก็คือเป็นพื้นที่ที่แบบ ที่เราสามารถอยู่ได้นะตอนนี้นะครับแล้วก็มีแบบปลดล็อกไป ยาวไกลกว่าเดิมเนี่ยดูดิเห็นป่ะใหญ่มากนะครับผมคือแบบเล่นได้ยาวๆเลยเกมนี้นะครับ นะครับเนี่ยแผนที่แบบเป็นเขตเป็นแผนที่โลกแบบนี้ดูดิเห็นไหมกว้างใหญ่ไพศาลมากนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับผมยังไงก็ลองเล่นดูแล้วกันนะครับผมเล่นให้ดูได้คร่าวๆประมาณนี้นะครับมีของมาในซองจดหมายก็ลองเข้ามาเช็คดูเนี่ยมีของมาแจกอะไรเงี้ยก็อย่าลืมเข้ามารับด้วยกันแล้วกันนะครับผม อ่ะโอเคคลิปนี้ก็เอามาคร่าวๆให้ดูประมาณนี้นะครับยังไงก็ผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยกันละกันนะครับกะว่าจะเล่นให้ดูตอนที่แบบไปเจอคนอื่นๆแล้วแต่ว่าคือแบบเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับลองเล่นดูกันละกันเนาะโอเคไปละสำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกคนครับ